ครับวันนี้ว่าจะพาไปดูจุดชมวิวนะครับ ตรง ทางขึ้นเขาพนมรุ้งนะครับ ดูครับวันนี้หลังจากฝนตกใหม่ๆนะครับ ดูว่าจะมีหมอกไหมนะครับนะจะพาไปดูจุดชมวิวครับผม เดี๋ยวไปกันครับผม อันนี้ก็เป็นทางขึ้นเขาพนมรุ้งนะครับนะนี่เส้นทางก็สะดวกสบายนะครับ แต่ก็ต้องเวลาขึ้นก็ต้องใช้เกียร์ต่ำสักหน่อยนะครับ โอเคครับนะเดี๋ยวจะพาไปดูจุดชมวิวกันว่าวันนี้เป็นไงฝนเพิ่งตกใหม่ๆนะครับ นี่ครับ พอมาถึงตรง สามแยกนะครับ ถ้าตรงไปนะครับจะเป็น สถานี รายงานเขาพนมรุ้งนะครับ หรือสถานีเรดาร์ของทหารอากาศครับ ให้เลี้ยวขวานะครับ ทางจะไปเขาพนมรุ้งนะครับเนี่ยเลี้ยวขวามาเนี่ย ครับ แล้วก็ถึงแล้วครับเนี่ย จุดชมวิวของเขาพนมรุ้งนะครับเนี่ย จะอยู่ทางขวามือนะครับเนี่ยครับ เห็นไหมครับขวามือ เนี่ยโอเคครับเนี่ย เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศกันครับนี่ถึงแล้วนะครับ แล้วนี่ก็ถึงแล้วนะครับเนี่ยดูครับบรรยากาศครับผมเป็นทะเลหมอกเลยครับให้ดูบรรยากาศครับ ฝั่งนี้นะครับถ้ามองไปก็จะเห็นเป็นตัวอำเภอเฉลิมพระเกียรตินะครับ แต่ตอนนี้มองไม่เห็นนะครับ มองด้วยตาเปล่าถึงจะเห็นนะครับถ้าใช้กล้องมองไม่เห็นนะครับ เพราะว่ามันมีหมอกนะครับเดี๋ยวจะลองซูมเข้าให้ดูนะครับ มาเห็นไหมเห็นตัวอำเภอไหมนะครับ ก็จะเห็นเป็นเงาขาวๆนะครับนะครับ ขาวๆก็คือ น่าจะเป็นที่ว่าการอำเภอเฉลิมพระเกียรตินะครับ ที่ว่าการอำเภอสถานีตำรวจโรงพยาบาลนะครับที่เป็นขาวๆนะครับ โซนนั้นนะครับ โอเคครับผม นี่คือบรรยากาศครับวันนี้หมอกลงเยอะมากครับผม ดูครับบรรยากาศต้นลงนะครับเส้นทาง ก็วิวก็จะสวยหน่อยนะครับเนี่ย ใช้ได้ครับ